สวัสดีครับผมต้อมอารีมิตมาสด้าครับ ที่จอดอยู่ข้างๆผมเป็นใครไม่ได้นอกจากเจ้าตัว New Mazda สาม ใหม่ครับผม เรามาดูซิว่า New Mazda สาม ใหม่นั้นจะมีอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าอารีมิตมาสด้าทุกท่านบ้าง หนึ่ง ครับ ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature พร้อมด้วยไฟ Daytime Running Lamp สอง เซ็นเซอร์ด้านหน้าและด้านหลัง สาม
ระบบควบคุมความเร็วและพวงมาลัยตามรถคันหน้า ซี ที เอส สำหรับ New Mazda สาม ใช้ความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรเลยนะครับ
สี่ Sunroof โอ้โห สวยงามมากครับสำหรับเจ้าตัว New Mazda สาม และลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามา test drive ที่ Areemit Mazda พาลูกค้า test drive ถึงหน้าบ้านและที่ทำงานเลยครับ สามารถติดต่อใต้ลิงก์นี้ได้เลยครับ และสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า Areemit Mazda เรามีบริการส่งมอบรถฟรีด้วยรถสไลด์อยู่ที่ไหนเราไปหา แล้วพบกันนะครับที่ Areemit Mazda ครับ